เอาแม่ช่วยแม่นั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้
ก็
วันนี้เปิดร้านก็
สวัสดีท่านรองนายก
อ่าโอเคจ้ะ
กิ่งอำเภอแม่สายนะคะ แล้วก็น้องๆ
คือประมาณสิบกว่าคนเนี่ยที่จะยาวให้ตีเดี๋ยวครับ
สมาชิกกาชาดทุกท่าน วันนี้ก็ มา
ก็จะเปลี่ยนนะอืม
เป็นกำลังใจให้เด็กๆเนาะ
เราจะ
แล้วนี้เด็กเด็ก
ประมาณสี่ห้าคน
เด็กปสี่ทั้งหมดเลยเหรอคะ
เป็นคัดอ่ากลุ่มที่อ่านไม่
ตัว
ค่อยคล่องเขียนไม่ค่อยคล่อง
ได้ หรือเปล่าหรือว่าเขียนได้ตัวมือลายมือสวยนะเนี่ยเนาะ
อ่าป สี่มีสองห้องค่ะห้องแรก
ก็ดู
อันนี้เป็น
ขอดูหน่อยนะลูกนะ
ที่เกิดที่เรา
ถ้าถ้าเป็นเด็กอ่า
เวลาเรียนอะไรเขาก็จะเรียก
ต้องตั้งใจนะลูกนะ
จะ
ขอ ขอขอขอดูของหนู อันนี้เหรอ
เป็นคนในสาย
ขอครูดูก่อนเนาะ
ใจ
อันนี้ก็คุณครู
ส่ง ร่างกาย
เดี๋ยวไป
ส่งมา
อันนี้เป็นผลงานหนูเหรอคะ
เป็นชุดแบบฝึกที่ได้จาก
ปออีปิกะปิกออากะ ลออาลากะลา มออะมะ ลออาละมะละ ชออาชะนออีนีชะนี ทออาทะลอเอเลทะเล
เก่งมากเลยปรบมือให้ตัวเองก่อนเยี่ยม สู้ๆนะวันนี้มาให้กำลังใจฝึกทักษะของ สภากาชาดไทยก็หนูเคยอ่านไหมลูกนี่ เดี๋ยวต้อง
ครูสอนอ่ะ
ที่ครูสอนต้องได้อ่านนี่
อ่านไหม
เคยอ่านไหมเอออันนี้เป็นอะไรลูก
มะละ
เออที่อ่านไปเมื่อกี้นี้นะอันนี้ล่ะ
ชะนี
ที่นี่มันร้องยังไงนะ อ้าวคุณครูไม่เคยพาไปดูชะนีแถวนี้ไม่มีนะวันนี้มาให้กำลังใจนะต้องเชื่อฟังคุณครู เนาะแต่อยากไปดูห้องอ่ะห้องเรียนหนูอยู่ตรงไหน
กองละออนนักเรียนใจคู่มือของสภาก่อนค่ะ คัดคัดกรองนี่เราเรามีระบบคัดกรองเรื่องของเด็กพิเศษที่ว่าโรงเรียนนี่เขาเป็นศูนย์เด็กพิเศษนะคะแล้วก็มีครูที่พิเศษโดยตรงแล้วก็จะมี ชั่วโมงสอนของเด็กพิเศษที่เหมือนว่าจะมีครูกองของ
พ่อแม่ไปทำงานที่อื่นเหรอ
ละออนแต่ละ นั่นนะคะหมายถึงว่าหมายถึงว่า
ที่ที่คือการศึกษา พื้นฐานก็คือตั้งใจเรียนก่อนเขียนต้องเขียนภาษาไทย ให้ได้ต้องพูดให้ได้
ปหนึ่งกับสี่ปหนึ่งกับปสี่ ที่เข้าร่วมโครงการ
เดี๋ยวเดี๋ยวถุง รับถุงเรามอบหน่อย
หน้านะคะ อันนี้นะลูกนะ ตั้งใจเรียนไอ้ปากกาใครไม่ไม่แน่ใจ
ปากกาของ เด็กคนละหนึ่งครับ
อ๋อ โอเค อะไรบ้างตอนนี้ขอดูนี่แป๊บหนึ่งนะลูกนะ
เรื่องอะไรครับเนี่ย
เพราะว่า
เวลาถ่ายกัน จริงๆอะซื้อสมุดซื้อแบบนี้ มันจะได้เขียนได้
ไม่เหมือนไม่เหมือนสมัยเราไม่นะ ทำอะไรบ้างลูกหน้าที่พลเมืองที่ดี ให้ฟังเรา ถ้าอย่างมัธยมว่านั่งเป็นกลุ่มว่าแน่นห้อง
ครับ จะเห็นป ห้า ครับในห้องป หกในห้องครับ
เพราะตัวใหญ่ได้ความที่ตัวใหญ่ไม่ไม่ได้แยกห้องหรือว่าห้องเรียนไม่พอ
อ่าห้องเรียนไม่พอส่วนหนึ่งด้วยครับ